เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนนี่ก็อยู่กับผม Longwin Crative น้องวันนี้ก็จะมาเล่น Free Fire ไต่ rank นะผมนะ ดูเดี๋ยวคนจะ rank แดงแล้ว ไปกด solo rank เลย ตัดภาพ ดู rank ที่เจอดิทุกคน rank แดงยกทีมเลย แต่น่าจะเป็นพวก rank แดงที่ใกล้ๆตกเลย เดี๋ยวโดนตบเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวให้เพื่อนแบก สวย
First blood.
ก็เป็นเล่นปืนลื่นนะแต่ค่อยๆงัดหัวขึ้น
Double kill.
สวย ก็เหมือนฝั่งตรงข้ามจะไม่ตึงมากนะ ไม่ก็ต้องรอของตอน late game นะมันนะ ผมแนะนำนะตาแรกเนี่ยพวกเนี้ยอย่าไปซื้อ ของนี่มันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลย เพราะถ้าต้นเกมเราซื้อของดีๆไปอ่ะ ส่วนใหญ่แม่งจะไปตายเอาไม่อยากซื้อนะ ถ้าเสียงผมมันไม่ค่อยดังหรือว่าเสียงมันออกแปลกๆก็เพิ่งตื่น ตอนนี้ก็ตี 5แล้ว ใกล้จะ6 โมงเช้าแล้ว6 โมงเช้าพับมาพี่ตื่นแล้ว ผมตื่นมาเล่นตอนช่วงเวลาตี 4ตลอดนะ มันเป็นช่วงเวลาที่มันไม่ค่อยตึง แต่ชนะ4ตารวดเลย
First blood.
ขอปืนดีๆขอปืน มาโอ้ปืนไก่ๆ เอาปืน มันจะวิ่งไปหาเพื่อนแล้ว ต้องกดไลค์ให้ด้วย ก็ตึงก็ตึง ที่รอบที่แล้วผมเสียงผมมันถ้าในคลิปก่อนนะ วันมะรืนหรือเมื่อวานนะผมไม่รู้หรอกเป็นคลิปดอง เสียงผมครั้งที่ถ่ายตอนตี 5ทำไม มันเป็นแบบมัน วันนั้นได้ล้างหน้าแล้ววันนี้ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยแบบตื่นขึ้นมาแบบโดนกระชาก นอนแล้วตื่นเลย ช่วงนี้ผมก็ปรับเวลาการตื่น นอนทำให้ผมนั้นค่อนข้างที่จะง่วง
Triple kill.
โคโนโก ไม่เป็นไรครับตาแรกๆอย่าไปคิดมากเลย นี่แหละคือสาเหตุที่ไม่ควรซื้อปืนดีๆนะเพราะว่า ต้นเกมเนี่ยเรามักจะตายนะเลยทำให้ปืนที่เราซื้อมาเนี่ย ซื้อมาสักแพง แต่ยังไง ก็พัฒนาการของผมแล้วนะ <coughs> ก็ซองเลเวล3คาเปล่าเลเวลตันนะ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็ฝั่งตรงข้ามของก็เริ่มเกิดแล้ว เรียกเขาเป็น ROV เลย แต่ช่วงนี้เราติด RV ไปหน่อยนึง เราเล่น Free Fire ใน เฮ้ยโง่ โง่ อันที่จริงๆแล้วอ่ะไอคลิปของ ไอคลิปก่อนไอคลิปเลยนะที่จะขึ้นแรงแดงอะบอกว่าดราม่าไม่อยากขึ้นแรงแดง อันนั้นมันก็แค่แบบเลือกฉากที่แพ้มาเฉยๆนะ ก็อาจจะลงเมื่อวานหรือวันมะรืนนะว่าผมระบุเวลาลงไม่ได้เพราะมันเป็นคลิปดอง แต่คลิป44นั้นอะทำเสร็จก่อน Q&A แบบทำเสร็จปกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากำลังจะลงตอนวันที่30แต่ว่าวันที่30มันขี้เกียจมั้งหรือไม่มีเน็ตก็ไม่รู้จำไม่ได้ ทำให้ต้องเลื่อนไปนะ แล้ว Q&A ก็ถูกยกเลิกไปแล้ว โคตรตุโคตร
First blood.
ไม่มีไอวอล สวยชนะ ถ้ามีไอวอลนะไม่แก้ผมก็รอดแล้วจริงๆ แต่มันเป็นแค่อดีตแหละอย่าไปคิดมากเลย นี่แอค เป็นหนึ่งในปืนโปรดผมนะ เมื่อก่อนเนี่ยเราถ้าจะพูดถึงปืนโปรดผมนะ เมื่อก่อนปืนโปรดของผมแล้วเนี่ยก็คือ AK ในอดีตมันเคยโกงมากๆเลยแบบเข้าหัวแบบแปะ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 เข้าหัวเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันยิงมาแล้วมันเป็นปืนที่เรารู้จักมันก็เลย เป็นหนึ่งในปืนโปรดเรา แต่ในปัจจุบันในแพทปัจจุบันเริ่มมีการมี skin ปืน ทำให้ปืนโปรดของเรานั้นก็ยังอยู่ดีเพราะว่า AK มีกิจกรรมแจกพอดีนะ ทำให้ปืน AK กลายเป็นปืนลูกรักเราเลย และในอดีตอะซองยาวมันเคยเป็นปืนซองที่โหดที่สุดแล้ว แต่ในสมัยก่อนอะเราเล่นแต่ AK กับปืนระเบิด M79 มั้งจำไม่ได้ผิดจำไม่ได้ผมลืม ผมวิ่งไปมาเนี่ยน่าเบื่อไม่มีอะไรทำโอเคนะ รอให้ศัตรูมันวิ่งเข้ามาหานะ แล้วก็มีกันมาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่ซองเขียวเข้ามาทำให้แล้วก็ตอนเป็นปีแล้วมั้งตอนที่ซองควงเข้ามา เป็นปืนที่โหดและโดน nerf ตลอดกาลแบบ
First blood.
เรียกได้ว่าโดน nerf ตลอดกาลเลยซองควง ถึงจะโดน nerf เยอะขนาดนั้นแต่ยังไงคนก็ยังเล่นกันเพราะมันโหด
Double kill.
จัดเลยเพื่อน
สวย โคตรชิล ตัดภาพแล้วกันไม่อยากให้คลิปยาว ถ้าจะให้พูดนะว่าปัจจุบันเล่นปืนอะไรเป็นหลักก็เล่นซองยาว ARK XM8 Kingfisher ตอน Kingfisher เข้ามาเราค่อนข้างถูกใจเลยนะ เพราะเราชอบปืนกลที่ ช่วยด้วย ช่วยกู
First blood.
สวย ขอบคุณมาก เป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ทำไมผมมันเป็นผมผู้หญิงวะ
โอ้โดนลุมไม่มีใครช่วยเลย
Double kill.
ชนะแล้วนะผมนะ ตอนนี้ค่อนข้างชิลนะเหมือนตอนนี้เราก็ขึ้นแดงกันแล้วนะครับผม ก็น่าจะไม่ได้ยากขนาดนั้น เอาหลบๆหน่อยจะแคปหน้าจอเอาไปแชร์ให้เพื่อนๆนี่แคปหน้าจอเสร็จแล้ว เย็ดแค่ Mother Father Hero Season 2ของกู ก็บอกเลยนะนะว่าซีซั่นหน้านะ ให้ผมแบกก็ได้นะนะ add เข้ามานะนะระบุชื่อเลยนะมีคน add กูเข้ามาเยอะแยะเลย เพราะเราเล่นตัวผู้หญิงด้วยหรือเปล่าไม่เข้าใจไม่รู้เหมือนกัน นี่ เอาเป็นซองยาขั้น3ได้เนี่ยเราซื้อในเนี่ย นี่ไง10กล่องได้เลยโคตรฟลุกและเราก็ได้ทำการนี่ คือถ้าเป็ดเรากะว่าในอนาคตอ่ะ จะซื้อ skin เป็ดด้วยเพราะว่าเป็ดอ่ะมันเป็นสัตว์เลี้ยงคู่กับช่องเราอยู่แล้ว นี่น่ารัก เป็นสัตว์เลี้ยงคู่กับช่องเราเนี่ย มีคน add กูเข้ามาเต็มเลยไม่บอก ถ้าใคร add มาก็ระบุชื่อด้วยนะ ผมจะได้รู้นะ โคตรตึงอ่ะโคตรตึง โคตรตึงอ่ะโคตรตึง สามารถ add ได้นะครับผมนะ บ๊ายบายซีซั่นหน้าให้ผมแบกก็ได้เราเล่นเราเล่นเราเล่นเห็นสภาพกูแล้วนะ